กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็บอกเลยว่าอาจจะลงช้านิดนึงนะครับเพราะว่าตื่นสายเมื่อวานเนี่ยวันอังคารใช่ไหมครับผมนั่งรอแม่งไม่อัพครับ อัพวันนี้ครับวันพุธแล้ววันนี้ผมนอนทั้งวันเลย ใครจะไปรู้ว่ามันจะอัพวันนี้เฮ้ยเศร้าจริงๆวันนี้ก็เป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางนะครับผมจริงๆมันเห็นตั้งแต่วันที่อัพคิวมาวันแรกแล้วแหละเพราะว่าอีเวนต์อันนี้มันเด้งมาก่อนพิวอีกไอจี้ป้ายไม่ขายอันนี้คลิปนี้ผมบอกเลยว่าผมอาจจะไม่เอาจี้ใหม่นะครับ ผมอยากได้โดนินจากับแพ็ค Double Wing 2ชิ้นนี้ <laughs> เพราะผมจะเอาไปเล่นกับพิวอนาคตแจวอมาเหรอไม่รู้ครับหาของ support จี้ตัวปัจจุบันของผมดีกว่านั่นก็คือน้องพริวนั่นเองถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เติม costume ก็ตามแต่ผมก็จะหา2ชิ้นนี้ไว้นะครับโดนินจากับแพ็ค Double Wing มี limited มาด้วยนะถ้า10,000ปิดได้3จี้เนี่ยจะเอาหมดเลยนะแต่มันคงเป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของจี้ใหม่ก่อนนะครับมี limited ด้วยนะโอกาส 40% นะป้องกันการขังคุกของฝ่ายตรงข้าม ถ้าไม่แสดงผลโอกาสเติบโตบวก 10% นะครับผมและ 60% ป้องกันการซื้อต่อของฝ่ายตรงข้ามเปอร์เซ็นต์ถามว่าเยอะไหมก็เยอะนะแต่ 40% ที่ไม่ติดเนี่ยก็เยอะเหมือนกัน <laughs> และเมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตีเราด้วยการทาสีหรือว่าโจมตีด้วยการทำลายก็แบบว่าเดินผ่านไปแล้วทำลายเมืองอะครับโอกาส 70% นะที่จะป้องกันจี้เดียวนี่มี3ความสามารถเลยนะถือว่าดีอยู่นะแต่ว่านั่นแหละครับมันเป็นเรื่องของอนาคตในวันนี้ผมจะมาหา2ชิ้นโดนินจากับ Jetpack Double Wing เดี๋ยวขอไปดูเปอร์เซ็นต์สุ่มมันก่อนอะ What สุ่มไม่ อุ๊ย ตัดการ์ด100ได้2ชิ้นเลยนะ โอ้ว้าว ใครที่ไม่มีนี่น่าจะซื้อไว้นะเพราะว่าตัดการ์ดยุคนี้หายากครับเราไปสุ่มกันเลยดีกว่า เปอร์เซ็นต์ดูไม่ได้ช่างมันนะครับ โอ้แพ็คหนึ่งมี5กล่อง กล่องละ200ซื้อไปเลย ซื้อสัก5แพ็คก่อน3 4 5 6เลยแถม7เลยแถม พอครับซื้อ7แพ็คก่อน มีแต่หินเพชร มาแล้ว เปิดกันเลยเรทออกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ โอ้โหมา2ตัว เดี๋ยวนะ มา2ตัวมันใช้เท่าไหร่เนี่ย ยังไม่ได้ดูเลย25ตัวเป็ด ว้าวเป็ด25ตัว ได้เอสอันหนึ่ง โอ้ว้าว เกินไปเป้า คุณเกมเศรษฐี ขอ A บวกกันเลยก็ได้นะ โอ้โห A บวกไม่มาเลยเป็ด2ตัวอีกแล้ว โอ้โห A บวก อ๋อ A บวก หรือว่ามันต้อง ทิ้งไว้นานๆหน่อย โอ้โห ช่างมัน ปิดเท่าไหร่ก็เท่านั้น โอเค A บวกมาหน่อยเยอะๆโอ้ A บวกไม่มาเลย ดวงไม่ดีเลย โอ้โห น่าจะหมด <laughs> ตัวเดียว น่าจะหมดเยอะแล้วผมว่าผมอะ โอเค เอา A บวกมาเยอะๆหน่อยครับ โอ้โหได้ A บวกอันเดียวเกินไปเปล่า คนอื่นน่าจะเปิดได้ดีกว่าผม แห้งจัดเลยไอดีนี้ โอ้โหไม่ได้อะไรเลย เฮ้ย เกินไปเปล่า โอ้โหเป็ดตัวเดียว โอ้โหไม่ได้อะไรอีกแล้ว โอ้โหเกลือจัดๆ ตอนแรกจะมาหา2ชิ้นน่าจะเหลือแค่ชิ้นเดียวแล้ว <laughs> ไม่ได้อะไรเลย โอ้โห โอเค ปิดปะเนี่ย 7,000 แล้วนะ ไม่น่าปิด เดี๋ยว โอเครับนี่ก่อน ได้น้อยจัดเลยทุกคน ดูทรงแล้วไม่น่าปิดน่าจะขาด โอ้ยขาดอีกเยอะพอสมควร ขาดอีก7ชิ้นนะ A บวก น่าจะได้แค่จี้เดียวแล้วครับ ผมว่า แต่ไม่เป็นไรหรอก ซื้อไป สัก3ชุด ถ้าใครดวงไม่ดีแบบนี้เอาไว้สุ่มท้ายเว้นก็ได้นะครับ แต่นี่ผมไม่เป็นไรช่างมัน อุ้ยขออะไรเนี่ย โอ้ขอเดือดมัน เออ A บวกมาแบบนี้หน่อยดี2ชิ้นน่ะ ไอดีนี้ A บวกออกน้อยมากเลยนะครับ แย่จัง อุ้ยเป็ด5ตัวเลย เพิ่งมาดีรอบนี้นะ แลกไปเลย โอ้ ปิดไป1ที่นะครับ โอ้โห เอาอะไรดีนี้ โดนินจาก็อยากได้ แพ็ก double wing ก็อยากได้ เอาแพ็ก double wing ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเปิดกล่องนี้ก่อนนะครับ ได้มาจากของพิวนะ พิวอีโว ปากได้เป็ดมา1ตัว โห เกลือ โอเคครับผม ผมตัดสินใจได้แล้ว เอาเป็นแพ็ก double wing แล้วกัน ถึงมันจะมีเวอร์ชัน dark แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว ไป ได้มาแล้ว ทอยเต่าหน้าหลังและทอยเบิลนะครับ ชิ้นนี้ โอเคครับ โดนไปประมาณ 9,000 นะ ประมาณ 9,000 นะครับผม คนอื่นนะน่าจะปิดน้อยกว่าผมนะ เพราะว่า <laughs> ดวงไม่ดีเลยครับ ID นี้ ID หลักผมทำอีเวนต์ไหนก็โดน 8-9,000 ตลอดเลยที่ข้างล่าง ไม่เป็นไรครับ ทำใจฮะ <laughs> แย่จัง เพื่อนๆปิดกันเท่าไหร่ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผม คลิปนี้ผมอาจจะไม่พูดอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าลงช้า เพื่อนๆอาจจะดูคลิปของคนอื่นไปหมดแล้ว ไปแล้วครับ เจอกัน